วันนี้ก็มาออกกำลังกายเป็นท่าง่ายๆเบาๆนะคะ ที่ชอบชอบมากๆนะคะ ปกติถ้าเรามีดัมเบลหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะขวดน้ำก็ได้นะ แต่วันนี้เราก็ มาเปิดเพจวันแรกเราก็จะแบบง่ายๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ บริหาร อันนี้ได้ต้นขา หน้าท้อง หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด สนุกเลยค่ะ ได้เหงื่อ ดีกว่านอนเฉยๆ กลับมาห้องก็สักประมาณ 15 นาทีก็ได้นะคะทุกคน 15 นาทีถึง 30 นาทีก็ได้ อุ๊ยแค่วันละ 15 นาทีก็ ดีมากๆแล้วล่ะ ทำได้วันละ 15 นาทีก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ พักก่อนเนาะ วิ่งเหยาะๆไปครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันเลย ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว เราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆให้ครบ 15 นาทีหรือ 30 นาทีนะคะ เป็นกำลังใจให้โอเรนด้วยนะคะ